อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่อง สู่คู่สุคนนะครับผม อ่ะมาสรุปกันนะครับสรุป ลาวพัฒนากันนะครับ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ ที่2เด้อพี่น้อง FC วันจันทร์ที่2ตุลาคมนะครับ2566กัน นะครับ นะครับ สรุปนะครับ สรุปก่อน หวยลาวออกนะครับ นะครับสรุปก่อนหวยลาวออก เด้อพี่น้อง FC นะครับ นะครับ เอาเขียนผิดเลยพี่น้อง FC โอ้ยเนาะ อ่ะบ่เป็นอย่างพี่น้อง FC นะครับตัวนี้ไปอยู่ข้างดังเลยพี่น้อง FC นะครับ นะก้าวอาจารย์ดังกันแล้วกันนะครับพี่น้อง นะครับอ่ะก้าวอาจารย์ดัง นะครับ เอาไว้ในเก้าอาจารย์ดังนี้นะครับจะมี ของไผแน่นะครับมาเบิ่งกันนะครับว่า ของแต่ละเส้นแต่ละอาจารย์นี่จะมาตัวใดกันนะครับ ไปกันเลยพี่น้อง FC นะครับไปกันเลย ท่านแรกนะครับ แม่แหล่นะครับแม่แหล่นะครับ แม่แหล่นะครับมันแม่แหล่นอนบ้านนะครับ ให้วิ่งรูดบนล่าง2กับ4นะครับ2กับ4จับคู่นะครับ จับคู่2 7 2 4 1 3นะครับ3 4 3 5 3 6นะครับ0 4 0 5 46นะครับผมมีตัวเน้นนะครับผมมีตัวเน้นนะครับ พี่น้อง FC กันนะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ เอาต่อไปนะครับ ของปู07นะครับปู07นะครับปู07นะครับพี่น้อง FC ให้วิ่งรูดบนบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ วิ่งรูดบน4นะครับ84 85 86 94 95 96นะครับบ่มีตัวเน้นนะครับบน6คู่ ส่วนล่างให้วิ่ง2ก็มี25 26 27 55 56 57นะครับ6คู่บน6คู่ล่าง6คู่นะครับ ต่อไปนะครับผมหนุ่มสวนยางนะครับหนุ่มสวนยาง นะครับ หนุ่มสวนยาง ให้วิ่งรูดบนล่าง1กับ0เด่นที่1นะครับเด่นที่1นะครับ จับคู่นะครับจับคู่กับ19 10 11นะครับ09 00 01นะครับ บ่มีตัวเน้นนะครับให้พี่น้อง FC เรียกเอานะครับ เด่น1ก็ต้อง19 10 11กับ01นะครับ อ่ะแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ แคปหน้าจอกันไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เอาต่อไปนะครับปูโคราชกันนะครับปูโคราชนะครับ ปูโคราช นะครับวิ่งล่าง0นะครับ04 05 06 14 15 16นะครับวิ่งบน3นะครับวิ่งบน3จับคู่3 4 3 5 3 6 4 4 4 5 4 6ไม่มีตัวเน้นบน6คู่ล่าง6คู่นะครับ เอาต่อไปนะครับผมบ่าวแหลมนะครับบ่าวแหลมนะครับบ่าวแหลม บนล่างนะครับบนล่าง วิ่งรูดบนล่าง2กับ3เด่นที่2นะครับเด่นที่2จับคู่ทั้งเบิดจะมีอยู่9คู่นะครับ9คู่นะครับงวดนี้9คู่นะครับ2 4 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6 4 4 4 5 4 6ไม่มีตัวเน้น นะครับบ่เน้นให้ว่าสั้นนะครับ ให้พี่น้อง FC เน้นเอานะครับ มาเด่น2ก็ต้อง2 4 2 5 2 6นะครับ เอาต่อไปนะครับพอแต้มนะครับมี วิ่งรูดบนล่าง7กับ2นะครับ9คู่คือกันนะครับ9คู่ ให้พี่น้องคาวาหลายพี่น้องซี่ตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ให้วิ่ง7กับ2เด่นที่2ตัดให้เหลือแต่2ก็ได้หรือจะเอาทั้ง2เอาทั้ง7ทั้ง2ก็เป็น9คู่ก็มี2 4 2 5 2 6 1 4 1 5 1 6 0 4 0 5 0 6กันนะครับ บ่มีตัวเน้นนะครับบ่มีตัวเน้นนะครับ เพราะว่าเน้นแล้วบ่ออกตัวเน้นว่าซั่นนะครับ อ่ะแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับ เซียนนาดี นะครับเซียนนาดีให้วิ่ง ล่าง4ตัวเดียวนะครับจับคู่กับมี8คู่นะครับ8คู่ อันนี้ก็ขึ้นลงคือกันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยว4คู่เดี๋ยว6คู่เดี๋ยว8คู่ <laughs> นะครับพี่น้อง FC เอ้า ให้วิ่งบนล่าง4นะครับจับคู่0 4 1 4 0 5 1 5 0 3 1 3 0 2 2 1นะครับพี่น้อง FC เอา แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับผมเซียนปากน้ำ นะครับเซียนปากน้ำ ให้6คู่นะครับ ให้6คู่คือวิ่ง2ตัวคือ4กับ6บนล่างนะครับบนล่างเด่นที่4จับคู่48 49 46 68 69 60นะครับ แคปหน้าจอกันไว้เด้อเซียนปากน้ำเอาสุดท้ายนะครับสุดท้ายนะครับ สุดท้าย ลาวพัฒนาของวันจันทร์สุดท้ายของพ่อแหล่นะครับแม่แหล่ผ่านไปแล้วเอาพ่อแหล่ส่วนตัวนอกบัดนี้เอาพ่อแหล่ให้วิ่งรูดบนล่าง นะครับ0กับ1เด่นที่0นะครับเด่นที่0นะครับ จับคู่04 05 06นะครับ14 15 16เน้นเด่นนะฮะเน้นตัวเดียวคือ06นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวล9อาจารย์นะครับ9อาจารย์9สำนัก เลขวิ่งจะชนกันที่ตัวใดกันมาเบิ่งกันนะครับ เอาครับผม มาเบิ่งกันนะครับ9อาจารย์นะครับ เลขวิ่งมาแรงชนนะครับ เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง วิ่งชนนะครับ ชนมาแรงนะครับพี่น้อง FC มาแรงบนล่างกันนะครับ ชนกันมาแรงบนล่างกันนะครับ นะครับ แอดบ่แยกบนแยกล่างนะพี่น้องมันเป็นบนล่างไปรถนะครับพี่น้อง FC เนาะเป็นบนล่างกันไปเลยนะครับ เลขวิ่งชนกันมาแรงบนล่าง สัปดาห์นี้วันจันทร์นี่ มาแรงที่สุดนะครับมาแรงที่สุด นะครับ ก็คือ2นะครับ2 2 กับ 4 นะครับ 2 กับ 4 นะครับพี่น้อง FC 2 กับ 4 นะครับ ตัวรองลงมานะครับก็คือ 0 นะครับ 0 กับ 1 นะครับ นี่ครับเอาไป4ตัวบ่แม่นสิให้เอาเบิดเด้อพี่น้องโอ้ยให้มาหลายตัวโพดว่าซั่น FC ว่านะครับให้มา4ตัว ให้เบิดทั้ง4ตัวขาดทุนแย่ว่าซั่นอ่ะฉะนั้นแล้วบ่แม่นสิให้เอาเบิดชุดตัวให้พี่น้องชอบในใจนะพี่น้อง FC ชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นนะครับบ่แม่นสิเอาเบิดนะครับเอาเบิดนะครับมีเท่าใดก็บ่พอนะครับพี่น้อง FC นะครับ เอาเด่นที่สุดงวดนี้นะครับเด่นที่สุด2กับ4นะครับ มา4อาจารย์นะครับ4อาจารย์ 4% หรือ4แต้มนะพี่น้อง FC 4กับมา4นะครับ4แต้ม ส่วน0นะครับมา3แต้มนะครับ ส่วน1ก็มา2แต้ม2อาจารย์ที่ชนกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC นะครับ สรุปแล้วนะครับเด่นนะครับเด่นงวดนี้ ห้างเทียมมันบอกตัวเด่นนะพี่น้องเด้อออกตัวร่องกันนะครับ ให้พี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งนะครับเด่น นะครับเด่น เลขวิ่งเด่น ของวันจันทร์ที่2ตุลาคมนะครับ เด่น2กับ4นะครับเด่น2กับ4เด่น2กับ4งวดนี้เท่าๆกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาส่วนตัวร่องนะครับมาร่องนะครับ พี่น้อง FC เอาตัวร่องก็ได้นะครับเอา0ตัวเดียวก็ได้นะครับรูดไปรูดพี่น้อง นะตัวรองนะครับ สอนชี้ลงมารอง คือกันกับพระเอกกับพระเอก กับตัวรองนะพี่น้อง FC นะครับก็คือกันนะพี่น้อง ตัวเด่นคือกันนะเด่นกับรองนะครับ เอาฉะนั้นพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับแคปหน้าจอกันเอาไว้เอาไป รูดกันนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับ